ISUZU D-MAX 1.9 Ddi-S ปี 2018 รถติดคอกพร้อมใช้งาน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับอุ้งอิงนะคะ ที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ มีรถกระบะดีๆ มานำเสนออีกหนึ่งคัน คุณลูกค้าค่ะคันนี้ติดคอกพร้อมใช้งานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาค่าตัวน้องเบามากๆนะคะ ราคาเพียง 449,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวอุ้งอิงพาไปดูว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่อย่างแรกกันเลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดกระจังหน้านะคะ เป็นรุ่น 2 เขี้ยวนะคะ เป็นสีเทานะคะ ใส่โลโก้ Isuzu นะคะ สีแดงให้เรียบร้อยเลยคุณลูกค้าค่ะ ตัดกับสีตัวรถและสีกระจังหน้ามากๆเลยนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2018 นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ กรอบโคมไฟนะคะ สวยๆ ใสๆ ไม่มีร่องรอยแตกคุณลูกค้าค่ะ ไม่มีเขาเรียกว่าร่องรอยหินดีดนะคะ หรือว่าคราบมัวคราบหมองนะคะ คันนี้นะคะ ได้ชุดด้านหน้านะคะ ชุดด้านหน้า ชุดกระจังหน้านะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ชุดกันชนหน้านะคะ เป็นสีขาว เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝากระโปรงด้านบนกันต่อนะคะ ฝากระโปรงด้านบนคันนี้นะคะ สแกนด้วยสายตาแล้วคุณลูกค้าค่ะ ไม่มีร่องรอยอะไรใด ๆ เลยนะคะ ก็คือขาวใสนวลเนียนแบบนี้เลยนะคะ สภาพโดยรวมด้านหน้าคุณลูกค้าค่ะสวยมากเอาไปเลย 95% คันนี้สวยไม่มีที่ตินะคะ เดี๋ยวอิงพามาดูด้านข้างกันต่อเลยนะคะ ด้านข้างคันนี้นะคะ คู่หน้านะ ได้เป็นล้อแม็ก TE นะคะ ล้อแม็ก TE 37 นะคะ เลเซอร์สีแดงนะคะ ตัวนี้ ได้มาพร้อมกับ แม็กขอบ 18 นะคะ แม็กขอบ 18 แต่งหล่อแต่งเท่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้พร้อมกับยางสัปดาห์ที่ 33 นะคะ ปี 2021 ยางใหม่แม็กใหม่นะคะ ใช้ได้แบบว่าวิ่งได้อีกยาวๆเลยคุณลูกค้าค่ะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อนะคะ กระจกนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้มือจับประตูเป็นสีดำด้านนะคะ สภาพโดยรวมนะคุณลูกค้าค่ะสวยมาก สวยสวยเลยก็คือแบบ พร้อมใช้งานจริงๆนะคะ มาดูในส่วนของ แผงประตูกันต่อนะคะ แผงประตูนะคะ สวยมากคุณลูกค้าค่ะ ไม่มีแบบว่า เขาเรียกว่า รอยขีดข่วนนะคะอาจจะมีตรงนี้เป็นแบบว่านิดหน่อยตามการใช้งานนะคุณลูกค้าค่ะน็อตประตูนะคะ น็อตประตูไม่มีการขันไขคุณลูกค้าค่ะมั่นใจได้เลยว่ารถที่ร้านเราไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวอิงเปิดเม็ดอาร์คให้คุณลูกค้าดูนะคะ นี่ เม็ดอาร์คนะคะสวยๆนะคะลึกๆแบบนี้เลยเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะไม่มีบิดเบี้ยวบูบี้นะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวกระบะกันต่อเลยนะคะตัวกระบะรูปกระบะนะคุณลูกค้าขาสวยมากคันนี้นะคะเม็ดอาร์คเดี๋ยวอิงดูให้เม็ดอาร์คนะสวยๆเดิมๆอยู่เลยนะคะนี่สวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะด้านหลังรถคันนี้นะคะใส่เป็นล้อกระทะผ่าให้นะคะล้อกระทะผ่านะคะพร้อมยางบรรทุก XCD2 นะคะยางสัปดาห์ที่23นะคะปี 2022 ยางใหม่มากนะคะเป็นยางของบิสโตนนะคะคุณลูกค้าค่ะใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านหลังคุณลูกค้าค่ะไฟเบรกไฟท้ายนะคะ ไม่มีแตกไม่มีกรอบนะคะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวกระบะนะคะไม่มีร่องรอยคุณลูกค้าขาสวยมากนะคะเม็ดอาร์คนะ เดิมๆกลมๆสวยๆอยู่เลยนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2018 ติดคอกให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะคะตัวคอกนะคะเป็นคอกเหล็กแซมเลตนะคะขนาดความสูงนะคะ1.30 เมตรวัดจากขอบกระบะนะคะตัวนี้เราลงเล่มจดทะเบียนให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะคะหรือว่าถ้าลูกค้าท่านใดนะคะที่ไม่อยากได้ตัวคอกสูงประมาณ1.30 เมตร อยากได้ตัวคอกที่สูงเสมอเก๋งก็จัดให้ได้นะคะคันนี้จัดให้ได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวมาดูในส่วนของอีกข้างหนึ่งกันต่อเลยเดี๋ยวอิงพาไปดูนะคะในส่วนอีกข้างหนึ่งคุณลูกค้าขาตัวกระบะรูปกระบะสวยมากไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะคะ นี่เม็ดอาร์คคุณลูกค้าขา สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ติดคอกนะคะให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะคะเดี๋ยวมาดูในส่วนของฝั่งคนขับกันต่อนะคะมือจับประตูเป็นสีดำด้านนะคะกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะสีโดยรวมเอาไปเลย 95% นะคะแผงประตูฝั่งคนขับนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยคันนี้นะคะ แผงประตูฝั่งคนขับนะคะน็อตประตูไม่มีการขันไขนะคะน็อตไม่มีขยับน็อตเดิมๆเลยนะคะในส่วนของเม็ดอาร์คเดี๋ยวอิงเปิดให้ดูนะคะ ในส่วนของเม็ดอาร์คนะคะ สวยๆลึกๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะสวยมาก สวยจริงๆเลยนะคะคันนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวอิงพาไปดูด้านในของตัวรถคันนี้กันต่อเลยนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวพามาดูด้านในของรถคันนี้กันนะคะอย่างแรกเลยนะคะอุ้งอิงขออนุญาต สตาร์ทรถให้ดูนะคะ สตาร์ทรถฟังเสียงเครื่องนะคะ โอ้โหคุณลูกค้าค่ะนี่ สตาร์ทติดง่ายมากๆเลยนะคะ มาเริ่มกันที่อย่างแรกกันเลยดีกว่านะคะคันนี้นะคะด้านในได้เป็นกระจกไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะที่ติดมาจากโรงงานนะคะ ออโต้1บานนะคะฝั่งคนขับนะคะใช้งานง่าย มียุงเข้ามาด้วยคุณลูกค้าค่ะนี่อะ ออโต้1บานนะคะฝั่งคนขับนะคะคันนี้นะคะไมล์น้อยมากๆนะคะไมล์เพียง 73,854 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะรถปี 2018 เท่ากับรถกี่ปีคุณลูกค้าคะ18 19 20 21 รถเกือบ 3 ปีนะคะไมล์ประมาณ 70,000 กว่าตกปีละประมาณ 20,000 นิดๆคุณลูกค้าขาถือว่าน้อยมากๆนะคะมาดูกันต่อในส่วนของพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยนะคะจับถนัดมือนะคะมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu ตรงกลางนะคะ แผงคอนโซลด้านหน้านะคะไม่มีร่องรอยเลยคุณลูกค้าขาสวยมากสวยมากสวยแบบสวยจริงๆนะคะคันนี้ตรงนี้นะคะมาพร้อมกับที่วางของให้1จุดนะคะวิทยุนะคะแอร์ใช้งานได้ปกตินะคะอันนี้อุ้งอิงเปิดแอร์ที่ระดับความแรง2เราลองเปิดที่เต็ม max ให้นะคะโอ้โห ตกใจความแรงของลม นี่เลยคุณลูกค้าค่ะ ขออนุญาตหรี่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเสียงเข้าแล้วเดี๋ยวจะฟังกันไม่รู้เรื่องนะคะคันนี้นะคะมาพร้อมกับเกียร์6 speed ด้วยกันนะคะ ด้านในนะคะได้เป็นเบาะหนังนะคะสีเทานะคะเบาะหนังนะคะข้อดีของเขาคือทำความสะอาดง่ายนะคะแบบว่าเช็ดทำความสะอาดเวลามีของหกง่ายนะคะนี่ไปด้วยกันได้สภาพเบาะนะคุณลูกค้าขาฟองน้ำก็คือกระชับสรีระนะคะนั่งสบายนี่เลยอิง test ให้คุณลูกค้าดูนะคะ นี่มาดูในส่วนของเพดานด้านบนกันต่อนะคะเพดานด้านบนนะคะสวยๆใสๆเลยนะคะไม่มีร่องรอยฉีกขาดไม่มีร่องรอยอะไรใดๆเลยบังแดดกันแดดยังไม่ได้แกะเลยนะไม่ได้แกะพลาสติกห่อหุ้มเลยนะคะ เดี๋ยวอิงพาไปดูห้องเครื่องของคันนี้กันค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวอิงพามาดูห้องเครื่องของคันนี้กันนะคะว่าด้านในสวยขนาดนี้แล้วห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนนะคะ เมื่อกี้นะคะเราได้ทำการสตาร์ทรถเอาไว้นะคะก่อนที่ จะเปิดฝากระโปรงนะคะต้องระวังความร้อนจากตัวเครื่องนะคะ ออกมานิดนึงนะคะสภาพห้องเครื่องคันนี้นะคะมาดูกันที่อย่างแรกเลยนะคะ น็อตนะคะไม่มีขันไขไม่มีขยับนะคะนี่ น็อตเดิมนะคะ เดิมๆนะคะรูกลมคมชัดนะคะคานหน้านะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่มาดูกันที่อีกหนึ่งฝั่งนะคะแผ่นเพจนะคะ จาก โรงงานนะคะยังอยู่ครบนะคะไม่มีรอยแกะไปไหนนะคะนี่ ในส่วนของฝากระโปรงด้านบนนะคะฝากระโปรงด้านบนแผ่นสติกเกอร์นะคะยังอยู่นะคะเม็ดอาร์ครูกลมคมชัดนะคะฉนวนกันความร้อนนะคะสวยๆใสๆเลยสภาพห้องเครื่องสวยมากคุณลูกค้าค่ะสภาพห้องเครื่องสวยมากๆเลยนะคะ ใครที่ไม่แน่ใจนะคะว่ารถที่ร้านนั้นสวยขนาดไหนนะคะลูกค้าสามารถพาคนที่รู้จักเข้ามาดูได้เลยนะคะเพราะว่ารถที่ร้านทุกคันนะคะไม่มีประวัติพลิกคว่ำนะคะชนหนักจมน้ำน้ำท่วมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ปิดฝากระโปรง โอ้ปิดไม่ลงคุณลูกค้าค่ะปิดเบาเกินเพราะว่าวิงกลัวรถเจ็บนะคะ แต่ขออนุญาตปิดใหม่ โอเคเรียบร้อยนะคะวิธีปิดฝากระโปรงที่ถูกต้องคุณลูกค้าค่ะปล่อยฝากระโปรงนะคะยกขึ้นแล้วปล่อยให้น้ำหนักฝากระโปรงนะคะกดทับตัวเองนะคะไม่ใช้มือกดลงไปนะคะคันนี้ Isuzu D-Max นะคะเครื่อง 1.9 Ddi-S นะคะติดคอกให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานรถปี 2018 แต่งหล่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ราคาขายอยู่ที่ 449,000 บาทเท่านั้นนะคะผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 8,000 นิดๆคุณลูกค้าขาผ่อนเบามากนะคะใครที่กำลังตามหารถไปใช้งานนะคะคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะสนใจคันนี้นะคะติดต่อได้ทาง Line Official นะคะใส่แอดด้านหน้า LDCAR นะคะหรือว่าจะโทรสายตรงหาอิงที่เบอร์ 064-148-1195 นะคะโทรมาสอบถามได้เลยนะคะแคปหน้าจอทักหา Line Official ก็ได้นะคะหรือว่าทักผ่านเพจก็ได้นะคะฝากติดตามนะคะกดไลค์กดสั่นกระดิ่งนะคะกด Subscribe กดทุกอย่างคุณลูกค้าค่ะที่มีให้กดนะคะ ทุกครั้งที่ลงคลิปใหม่จะมีการแจ้งเตือนและคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะวันนี้อุ้งอิงมีรถคอก ดีๆ1คันมาฝากไว้ในเขาเรียกว่าอ้อมอกอ้อมใจคุณลูกค้าค่ะใครสนใจคันนี้ทักมาได้เลยนะคะวันนี้นะคะอุ้งอิงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ